ก็อยากจะขอบคุณ ผู้อุปการะทุกท่านนะคะที่ได้มีส่วนใน การดูแลในครอบครัวของเรา แล้วก็ในฐานะที่เราทั้งสองคนเป็นพ่อแม่ และก็ได้มีโอกาสดูแลลูกในครอบครัวของเราเนี่ยมีทั้งหมด 10 คนด้วยกัน แล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ มีความแตกต่าง มีความหลากหลาย ยิ่งในตอนนี้เนี่ยเรามีลูกที่โตเป็นหนุ่มแล้วประมาณ 4 คน แล้วก็ลูกที่ยังเล็กๆอยู่อีก 6 คน แล้วก็ท้าทายในเรื่องของการดูแล แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญในครอบครัวของเราก็คือว่าเราได้มีโอกาสที่จะอบรมเขาสอนเขาในทางของพระเจ้า แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะเห็นเขามีพัฒนาการในเรื่องของการมีวินัยในชีวิต เพราะเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นสิ่งที่จะติดตัวเขาไปเมื่อเขาไปอยู่ที่อื่น ก็ส่วนหนึ่งก็มันเป็นความยากลำบากในเรื่อง ของการสร้างวินัยให้กับเขา เพราะว่าเรามีลูกที่โตเป็นหนุ่ม แล้วก็ที่เริ่มเป็นผู้ใหญ่มีความคิดมีอะไรหลายอย่างมากขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มีลูกๆที่ยังเล็กอยู่ที่เราสามารถที่จะสอนสิ่งต่างๆได้ มันก็อาจจะมีความขัดแย้ง มีความคิดต่าง มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราในฐานะพ่อแม่เนี่ยก็รู้สึก มีความหนักใจนิดหน่อย แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้ว่าในเบื้องหลังของสิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้มีโอกาสเห็นว่า ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจน แต่เราก็ดีใจทุกครั้งเมื่อเห็นว่าลูกๆเมื่อเขาไปอยู่ที่อื่นเนี่ยก็ได้มีเสียงตอบรับมาว่าเขาก็เป็นคนที่รู้จักที่จะเข้ากับคนอื่นได้ แล้วก็มีวินัยจัดการสิ่งต่างๆในชีวิตได้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจ แล้วก็เราก็อยากจะ ขอบคุณ ทุกๆท่านที่อยู่เบื้องหลังในการให้การช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนพวกเขามาโดยตลอด แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะดูแลตั้งใจที่จะทำหน้าที่ในส่วนของเราต่อไป แล้วก็ในทุกๆครั้งเมื่อถึงวันคริสต์มาสเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ เรารู้สึก ดีใจทุกครั้ง เพราะว่าในทุกคริสต์มาสเนี่ยเราได้รับของขวัญที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระเยซูที่ได้ มาเพื่อชีวิตของเรา แล้วก็เราก็ คิดย้อนว่าในทุกๆครั้งในคริสต์มาสเนี่ยของขวัญที่ยังเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในครอบครัวของเราก็คือการที่เราได้มีลูก10คน แล้วก็เราได้มีโอกาส ทุ่มเทในชีวิตในเวลาที่เรามีเพื่อพวกเขา และเราก็มีความหวังว่าพวกเขาเหล่านี้ก็จะเป็นพระพรเป็นของขวัญที่ดี ให้กับคนอื่นต่อไปเหมือนอย่างที่เราทำเพราะว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้เก็บผลในสิ่งที่เราหว่านอย่างชัดเจนอย่างรวดเร็วทันใจเราแต่เราเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะได้มีโอกาสเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาก็อยากที่จะขอบคุณทุกๆท่านที่ได้มีส่วนแล้วก็อยู่เบื้องหลังในความสำเร็จเหล่านี้และเราก็เชื่อว่าทุกท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราต่อไปที่จะยังคงช่วยเหลือสนับสนุนในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่เราก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดต่อไปแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านด้วยที่จะให้ทุกท่านได้รับการอวยพรผ่านทางสิ่งที่เราทำผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
จะขอบคุณผู้อุปการะแล้วก็สปอนเซอร์อีกหลายๆคนที่ได้มีโอกาสสนับสนุนผมให้ผมได้มีโอกาสเรียนก็ ตอนนี้ผมก็ได้เรียนอยู่ชั้นปวช.3 แล้วนะครับก็ เทอมที่แล้วผมก็ได้มีโอกาสไป ฝึกงานฝึกประสบการณ์ที่เกาะสมุยนะครับผมก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างแล้วก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าในหลายๆเรื่องที่พระเจ้าทรงนำ ไม่ว่าการจะ เป็นการใช้ชีวิตที่อยู่กับเพื่อนหรือว่ากับพี่ๆน้องๆที่ทำงานที่โรงแรมนะครับแล้วก็ อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การที่ผมได้ไปฝึกงานนั้นก็คือว่า ได้มีอาจารย์ที่ แนะนำให้เข้าโบสถ์ที่เกาะสมุยก็เหมือนกับว่าผมได้มีโอกาสที่จะเข้าโบสถ์ในตอนที่ผมได้ไปฝึกประสบการณ์นั้น ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าในตรงนี้แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าอีกสำหรับหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต ในการที่จะอยู่กับน้องๆที่บ้านหรือว่าจะเป็นเรื่อง ต่างๆก็อยากขอบคุณสำหรับพ่อแม่ที่เลี้ยงดูผมจนถึงวันนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณสำหรับผู้อุปการะสปอนเซอร์ทุกๆคนนะครับที่ได้ช่วยเหลือได้มีโอกาสให้ผมมีวันนี้ ได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็ได้รับใช้พระเจ้าครับขอบคุณครับ